ช่อง เจ็ดHD กับกองทัพละครใหม่ส่งท้ายปี
พร้อมเสิร์ฟละครแบบสับแบบใหม่ที่หน้าจอช่อง 7HD แล้วค่ะ กับทัพละครส่งท้ายปี หก เรื่อง ที่ตอนนี้เดินหน้ากลับมาถ่ายทำด้วยมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
มาแน่
คุณจะไม่ให้ฉันห่วงคุณได้ยังไง ทั้งๆที่ชีวิตคุณก็มีค่าเหมือนกัน
ผมจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ครับ
กรงน้ำผึ้งเรื่องราวความรักต้องห้ามท่ามกลางเหตุฆาตกรรมละครเรื่องใหม่ของพระเอกแถวหน้าเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มาสานต่อความเข้มข้นหลังกลับมาจากการถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดประกบกับนางเอกเคมีใหม่พระพายรมิดาแค่ตัวอย่างเบาๆก็เรียกความดราม่าได้แล้วค่ะ
เราแค่อ่านแค่ทรีทเมนต์สั้นๆนะครับก็น่าสนใจแล้วเพราะว่าเรามันเป็นละครโรแมนติกแต่ว่ามันก็จะมีรอบด้วยเรื่องของฆาตกรรม
แต่หนูว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ความลับของของในเรื่องของหนูกับพี่เวียเนี่ยมันไม่มันมันเป็นไปไม่ได้เลย
อีกเคมีใหม่ที่ตาสไม่เบายูโรยศวรรษและพิงพลอยประภาวดีพระนางเจนใหม่ของช่อง 7HD กับละครสามีชั่วคืนจากความสัมพันธ์ชั่วคืนที่อาจกลายเป็นรักยั่งยืนตลอดไปงานนี้จะได้เห็นมุมดราม่าของยูโรและพิงพลอยแบบเต็มๆแน่นอนแค่ตัวอย่างน้ำตาของพระเอกก็ไหลไม่หยุดแล้วค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะก็เต็มที่มากๆเลยค่ะก็เป็นบทบาทใหม่ของเราทั้งสองคนเนาะยังไง
ยุงมากวนเนี่ยจะฝากจะฝากละครก็จะมากวนนั่นแหละ
เขาจะมาดูด้วยเขามา
ก็ละครมันดีอ่ะก็เลยต้องมีมารมาผจญ
เขาจะมาเชียร์ไง
จะฝาก
ว่าจริงครบรสเลยค่ะก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะเราเต็มที่กันมากๆเลย
ครับผมฝากด้วยนะครับสามีชั่วคืนครับผม
ตัวฉันยังไม่รู้จักตัวเองดีเลยว่าเป็นใคร
อีกคู่เจนใหม่ที่น่าจับตามองการเจอกันอีกครั้งของโดนัทภัทรพลและปูเป้เกษรินในละครรางรักพรางใจ comeback ด้วยความเข้มข้นโดยเฉพาะปูเป้ที่มารับบทฝาแฝดเป็นครั้งแรกและการแสดงอีกขั้นของโดนัทภัทรพลที่แฟนๆต้องหลงเสน่ห์เขาคนนี้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกแน่นอนค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับจะได้เห็นแบบมุมใหม่ๆอีกแนวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปูเป้แล้วก็ผมด้วย
เป็นเรื่องแรกเลยที่รับบทแฝดก็สัญญาจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ปังแน่
ละครแอคชั่นหนึ่งเดียวส่งท้ายปีต้องหลีกทางให้กับปล้นลอยฟ้าผลงานของศิลปินแห่งชาติฉลองภักดีวิจิตรที่เตรียมปั้นพระเอกคนใหม่ฟิล์มกัญญกฤษมาประกบคู่มิ้นท์บารมิตาการบู๊ในสไตล์อาฉลองแบบ original หาดูได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
รับรองว่าการไล่ล่าเนี่ยมันแน่นอนเร้าใจแน่นอนอลังการระเบิดจุใจเร้าใจทุกคนต้องระวังนี่ไงอย่างที่ได้ยินอย่างที่ได้ฟัง
ก็มาร่วมรุ้นกันนะคะในปล้นลอยฟ้ารับรองว่ามันแน่นอนค่ะ
ฟินแน่
ฉันอยากจะสั่งสอนยายคุณหนูจี๊ดเอาแต่ใจนั่น
เตรียมฟินกับคู่นี้ได้เลยค่ะธันวาสุริยจักรมาพร้อมนางเอกที่แฟนๆคิดถึงแคทซอนยารอดูความแซ่บปรี๊ดของหนูจี๊ดได้เลยจิกกัดกันแบบไม่มีใครยอมใครยิ่งมาเจอมวยถูกคู่อย่างธันวางานนี้ฟินคูณสองค่ะ
สนุกแน่นอนแล้วก็น่ารักกุ๊กกิ๊กแน่นอน
ก็ยังไงนะคะขอฝากละครเรื่องใหม่ของแคทกับพี่ธันวาเร็วๆนี้ด้วยนะคะก็สำหรับใครที่คิดถึงพวกเราสองคน
ครับ
ได้ดูกันแล้วนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
คุณไม่มีสิทธิ์เอาเวลาหนึ่งปีของผม ไปสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่น
ปิดท้ายด้วยความฟินแบบโหดๆเข้าทางพระเอกบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ที่กลับมาเจอนางเอกฮาน่าลิวิสอีกครั้งในเจ้าสาวจำเลยการแต่งงานที่เริ่มต้นด้วยความแค้นแต่แฝงไปด้วยความรักงานนี้พระเอกดุไม่ไหวบิ๊กเอ็มต้องเบาๆกับฮาน่าหน่อยนะคะ
ฟินแน่นอนหมอนใบเดียวไม่พอครับบอก
แต่งจริงเลยเปล่าแต่งจริงเลยเปล่า
เอาได้นะได้นะเอาพูดเองนะ สินสอดพร้อมมากครับตอนนี้
โอ้ย
รอชมละครส่งท้ายปีของช่อง เจ็ดHD มาแน่ปังแน่ฟินแน่แล้วพบกันเร็วๆนี้ค่ะ
เตรียมตัวไว้ได้เลย
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.